สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ เอิ้นขวัญให้อ้ายงานจากอ๊ะอายสกุณาพรล่าสุดไต่ขึ้นอันดับหนึ่งที่คลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับเรียกว่ามาแรงสุดๆนะครับสำหรับเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับเพลงช้าๆซึ้งๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคครับ ล่าสุดทะยานไต่ขึ้นอันดับหนึ่งที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนั้นเป็นคลื่นที่มีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับรับฟังได้ตลอด 24 ชั่วโมงและก็มีแฟนเพลงที่ติดตามรับฟังอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับงานจากอ๊ะอายสกุณาพรนั้นแต่งคำร้องทำนองโดยบิ๊กภูมารินทร์เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์เอ็มนาโนนครับโดยลิขสิทธิ์ของเพลงดังกล่าวนั้นนะครับเป็นของค่ายเพลงเป็นหนึ่งซึ่งปล่อยมาตั้งแต่เมื่อช่วงของวันที่ 12 กันยายน 2567 นะครับเพลงดังกล่าวก็ใกล้ที่จะทะลุ 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยด้วยแรงรักนะครับและก็แรงเชียร์จากแฟนคลับของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่มีให้กับน้องอ๊ะอายนั่นเองครับซึ่งน้องอ๊ะอายสกุณาพรนั้นนะครับถือว่าเป็นหนูน้อยมหัศจรรย์ที่โบยบินมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับมาสู่รังเสียงวิหกนกพงศกรพระเอกหมอลำและเจ้าของคณะเสียงวิหคโดยมีพ่อนกพงศกรคอยประคบประหงมสอนร้องสอนลำมาโดยตลอดนะครับแล้วตัวของน้องอ๊ะอายนั้นนะครับก็ได้มีการฝึกร้องฝึกลำตาม YouTube มาตลอดซึ่งพื้นฐานของน้องนั้นดีมาอยู่แล้วนะครับแค่เพิ่มเติมและก็ฝึกฝนไปทุกๆวันน้องก็เก่งขึ้น แล้วก็มีแฟนคลับที่ติดตามรับชมและก็เชียร์น้องอ๊ะอายสกุณาพรกันเป็นจำนวนมากด้วยนะครับถือว่าเด็กตัวนิดเดียวมีทั้งเรื่องของพลังเสียงและเรื่องของความน่ารักนะครับทำให้วันนี้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนั้นอยู่ในใจใครหลายๆคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ